ตัดแต่งกล้วยให้ปลอดโรคมีวิธีการทำอย่างไรวันนี้เราจะพาไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรเพื่อความแรงเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้เองจะนำทุกท่านนะครับไปดูในเรื่องของการดูแลกล้วยนะครับเพื่อให้ปลอดโรคคราวนี้ก็มีสมาชิกนั่นแหละนะครับฝากคำถามมาว่าถ้าเกิดเราปลูกกล้วยใหม่นะครับเราจะมีการพิจารณาที่จะตัดแต่งต้นกล้วยนะครับเพื่อให้ปลอดโรคเนี่ยเรา ดูอย่างไรนะครับแล้วก็มีการพิจารณาอย่างไรเพื่อให้เราเลือกใบกล้วยที่มันเขาเรียกว่าไม่มีประโยชน์สำหรับต้นกล้วยแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าแหล่ง ให้แมลงเนี่ยมันมาอยู่เนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรวันนี้จะมาสรุปนะครับแล้วก็ทำสาธิตตรงต้นกล้วยนะครับที่เป็นกล้วยหอมที่เราปลูกตั้งแต่ช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันว่าเวลาเรามานับใบกล้วยนะครับหรือดูกล้วยที่เราปลูกแล้วเนี่ยต้นมันอวบ แล้วเราจำเป็นจะต้องเลือกตัดใบออกนะครับเราจะมีวิธีการเลือกอย่างไรนะครับก็คือเอาง่ายๆต้นกล้วยตรงนี้นะครับที่เราดูนะครับ ก็จะมีใบที่เรียกว่าใบชั้นบนชั้นล่างนะครับโดยใบนะครับที่เราจะต้องมีการตัดแต่งนะครับจะเป็นใบข้างล่างเราจะมีการเลือกนะครับแล้วก็จะนับใบกล้วยเพื่อที่จะตัด ใบกล้วยทิ้งนะครับก็คือใบกล้วยเองนะครับจะมีคู่ที่ขึ้นอยู่นะครับก็คือคู่ที่ข้างบนคือคู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่สองด้านกลางตรงนี้นะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับใบมันจะขึ้นเป็นแนวนี้นะครับ ก็เวลาเราเลือกตัดนะครับแล้วเราจะเก็บใบไว้เนี่ยเราจะเอาไว้สามคู่นะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ใบเท่านั้น เมื่อเราดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใบชั้นล่างนะครับที่เริ่มจะหุบลงเนี่ยที่เริ่มจะหุบลงและเริ่มจะแตกนะครับและมีเขาเรียกว่าขอบใบที่เป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเราก็จะเลือกทำการตัดออกเดี๋ยวผมจะมาทำการตัดออกให้ดูนะครับ ผมหามีดแป๊บนึงนะครับ อ่าก็คือเมื่อเรานับแล้วนะครับก็คือสอง สี่ หกนะครับ ก็จะทำการตัดใบนะครับที่อาจจะมีแมลงมาแอบอาศัยอยู่นะครับเป็นที่เริ่มเกิด ขอบใบที่เป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเราก็จะทำการตัดแต่งออกให้หมดนะครับ โดยของผมเนี่ยจะไม่ได้ไว้หูนะครับบางทีคนสมัยก่อนเขาบอกว่าตัดกล้วยต้องเอาไว้หูประมาณนี้ของผมจะตัดชิดต้นเลยนะครับเพื่อไม่ให้พวกเพลี้ยหรือพวกหนอนอะไรมันมาวางไข่นะครับก็จะตัด แนบ ของต้นกล้วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการตัดต้นนี้ออกให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะนับนะครับอันนี้ก็คือสอง สี่ หกแล้วก็ใบนี้เป็นใบที่เจ็ดนะครับอย่างต้นนี้เองก็เดี๋ยวจะทำการตัดออกเหมือนกันนะครับ นี่ก็เห็นว่า ใบของกล้วยหอมของผมเนี่ยก็ โล่งแล้วนะครับคือพร้อมที่เขาเรียกว่าเป็น ทรงกล้วยที่ทำให้แมลงเนี่ยมันไม่มาอยู่นะครับมันไม่มาอาศัยในต้นของเราเราก็จะทำการตรวจสอบได้ง่ายนะครับว่าเวลาช่วง มีหนอนมีแมลงอะไรมาวางไข่เนี่ยต้นมันไม่ได้รกเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็เอาใบที่เกิดโรคเนี่ยไปทำลายได้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ใช้วิดีโอยาวมากนะครับเพื่อที่เอามาสรุปให้ทุกท่านดูว่าการที่เราจะทำให้กล้วยเราปลอดโรคเนี่ย มันก็มีการดูแลง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยาก และก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากล้วยเองนะครับก็มีศัตรู พืชที่สำคัญอยู่ไม่กี่ชนิดเช่นหนอนนะครับ เพลี้ย ที่จะเข้ามาทำลายนะครับโดยเฉพาะหนอนเนี่ยก็จะมากัดกินใบของเรานะครับแล้วก็จะเกิดเขาเรียกว่าเป็น ม้วนใบทำให้ใบเนี่ยมันเสียหายแล้วก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ